ครับมาทดสอบความเร็วกระสุนของ Luger KWC นะครับ P ศูนย์แปด นะครับ อันนี้ลำกล้องก็ สี่ นิ้วนะครับ เป็นแก๊ส ซี โอ ทู ครับเป็นแก๊ส ซี โอ ทู นะครับ นี่นะครับเป็นแก๊ส ซี โอ ทู นะครับ เป็นของ เอ็ม เอ็ม Top นะครับ ทดสอบมันดูกระสุนก็ใช้ กระสุนลูกก็ยี่สิบกรัมนะครับหรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ ทดสอบครับความแรงของ KWC Luger P ศูนย์แปด ตัวนี้จะทักเท่าไหร่นะครับ นัดที่หนึ่งครับ อ่า save อยู่ลืมไป สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้โห สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เออเป็นยังไง สามร้อย ห้าสิบหก สามร้อยหกสิบเก้า สามร้อยหกสิบแปด สามร้อยหกสิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยห้าสิบสี่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด อ่าลูกหมดนะครับสามร้อยสี่สิบสามก็ประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับ สามร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับ ก็ แรง recoil นะครับเป็นมาตรฐานเลยนะครับ อ่า Luger P ศูนย์แปด ของ KWC ตัวนี้จะหายากสักหน่อยนะครับขาดตลาดตั้งนานนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดก็อยากจะ มีไว้ครอบครองก็ลองหาดูนะครับน่าเล่นครับเป็นปืนที่ โบราณหรือว่าเป็นปืนที่ติดตัวของฮิตเลอร์นะครับ ในเมื่อ เกือบร้อยปีที่ผ่านมานะครับหรือประวัติของมันเนี่ยเป็นร้อยปีเลยนะครับตัวนี้น่าสะสมครับ